อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สี่ร้อยสิบห้า นครยา เมื่อออกจากดินแดนจักรพรรดิไม่ว่าสิงโตเก้าเสียนหรือฮั่วหลิงต่างก็ระมัดระวังตัว เพราะได้ข่าวว่าจะมีคนลงมือจัดการพวกเขา ออกจากกำแพงเมืองใหญ่โตมโหฬารย่ำเหยียบบนเส้นขอบฟ้าอาทิตย์ อัสดงคล้อยทางทิศตะวันตก พวกเขาไม่ถูกโจมตีแต่อย่างใด แม้แต่ยามที่พักค้างแรมในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งของเมืองเล็ก ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุใดสงบอย่างยิ่ง ปัญหาที่คาดการไว้ไม่มาเยือน ว้าวมีรายงานว่ามีคนจ่ายค่าหัวเจ้าสูงลิ่วให้กับหอเทพเจ้าเลือด แต่หอสังหารแห่งนี้ไม่รับคืนกระดูกอักขระเหล่านั้นไป ฮั่วหลิงได้ข่าว ฝูงชนปลงอนิจจัง แม้แต่หอสังหารที่เลี่ยงชื่ออย่างยิ่งในดินแดนนรกครั้งยังหวาดกลัวสือห้าว ไม่กล้าลงมือกับเขาทำให้พวกเขาตกตะลึงนัก สหายสือเรื่องลือระบือนามน่านับถือนัก สองพี่น้องแห่งเผ่าสามตาตะลึงพรึงเพริด หอเทพเจ้าเลือดหาใช่สถานที่ทั่วไป มือสังหารเหล่านี้มาจากแต่ละเผ่าพันธุ์ ยิ่งใหญ่และน่าตกใจ เล่าลือว่าหลายปีมานี้น้อยนักที่พวกเขาจะทำพลาด ยิ่งไปกว่านั้นในยามรุ่งโรจน์ แม้แต่หัวของผู้สูงศักดิ์ก็กล้าฟัน ไม่มีเหตุสุดวิสัยก็ดีแล้ว ถึงอย่างไรพวกเขาก็ดีใจอย่างยิ่ง ไม่มีผู้ใดอยากเดินทางท่ามกลางการปราบปราม มือสังหารล่าถอยย่อมเป็นเรื่องดี ขั้นสลักค่ายกลเป็นด่านที่ยากจะฝ่าไปได้ สือห้าวอยากย่นเวลาก้าวเข้าสู่ขั้นสูงกว่า ย่อมต้องใช้ตำรายาอายุวัฒนะของบรรพบุรุษ สิ่งที่ขาดในตอนนี้คือยาวิเศษนานาชนิด สิ่งที่รีบเร่งที่สุดคือการรวบรวมให้ได้ตามเงื่อนไข ประเทศเพลิงมีขุนเขามีชื่อเหล่านั้น ข้าอยากไปเด็ดยาด้วยตัวเอง สือห้าวกล่าวขอคำแนะนำจากฮั่วหลิง ยายต้องไปขุนเขาเรื่องชื่อรวบรวมยาวิเศษไม่จำเป็นต้องไปสถานที่เหล่านั้น รับซื้อในราคาสูงก็พอแล้วฮั่วหลิงกล่าวหมอยาผู้ชำนาญการปรุงยามีเวลาไปเด็ดยาด้วยตัวเองที่ไหนกัน ล้วนมีคนจัดเตรียมให้พวกเขาโดยเฉพาะ ไปนครยา สิงโตเก้าเสียนกล่าวมันเข้าใจด้านนี้ยิ่งกว่า เพราะชาติกำเนิดและภูมิหลังน่าตะลึง นครยาเป็นสถานที่ขึ้นชื่อลือนาม สืบทอดมานมนานตั้งแต่บรรพกาลกระทั่งวันนี้โด่งดังอย่างยิ่ง มันไม่ใช่สำนัก แต่กลับมีกฎเกณฑ์ที่สอดคล้องกัน มันเป็นนครโบราณ ตั้งอยู่ในเขตประเทศเพลิง หมอยาจำนวนมากปรากฏขึ้นที่นี่ย่อมมียาวิเศษมากเหลือคณานับ ตำนานกล่าวว่านั่นเป็นถิ่นกำเนิดของเทพแห่งโอสถ ก่อนหน้านี้สือห้าวไม่ทราบเรื่องเหล่านี้ ตอนนี้เมื่อได้ยินพวกมันพูดก็ฟังด้วยความสนใจ ตัดสินใจจะไปที่นั่นหมายแลกเปลี่ยนยาวิเศษในจำนวนที่มากพอเพื่อยกระดับตนเองข้าไปด้วยนกแดงยักษ์กล่าวเดิมมันมาเพื่อคาราวะอาจารย์แต่มันก็เป็นทางผ่านมาตุภูมิประเทศเพลิงก็อยู่ในทิศทางนั้นระหว่างทางพวกเขาไม่หยุดพักนั่งบนหนังสัตว์ทะลุมิติที่หัวหลิงนำมาด้วย เดินทางข้ามมิติหายลับเข้าไปปานสายฟ้าฟาดมาถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วมิเช่นนั้นหากอาศัยเพียงการเหาะเหินต้องใช้เวลาถึงเดือนสองเดือนเพราะปฐพีกว้างใหญ่เหลือเกินเต็มไปด้วยพนาไพรทั่วทุกหัวระแหงไกลสุดลูกหูลูกตาสัตว์ทะลุมิติล้ำค่าหายากในอดีตการไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือหนังของพวกมันล้วนเป็นวัตถุล้ำค่ามูลค่ามหาศาลในการทำศาสตราวุธห้วงมิติแทบจะไม่เห็นสัตว์ทะลุมิติมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วเด้วยอเหตุนี้หนังสัตว์เทพเจ้าที่ทะลุมิติและเคลื่อนไหวรวดเร็วจึงล้ำค่าสุดแสนมีมูลค่ามหาศาลไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดพวกเขาทะลุออกมาจากมิติรอยแยกสีดำข้างหลังค่อยๆสมานะกันมีของล้ำค่าแบบนี้จะไปที่ใดก็ได้ช่างน่าอิจฉาเสียจริงอีกาไฟและพวกต่างน้ำลายไหลเช่นเดียวกับนกแดงยักษ์ที่นี่เป็นเทือกเขาปกคลุมด้วยเมฆหมอกเปี่ยมด้วยไอมงคลได้ยินเสียงสัตว์คำรามอยู่รำไรสัตว์ประหลาดดุร้ายนานาชนิดโผล่สลอนที่นี่ที่ไหนไม่ใช่นครยาเป็นแน่พวกเขามองหัวหลิงด้วยท่าทีฉงนสนเท่ระยะทางไกลเกินไปแม้จะมีพิกัดหนังสัตว์ทะลุมิติก็ไม่อาจถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแม่นยำแต่คงไม่ไกลมากนักพวกเจ้าดูสิมีกลิ่นยาหอมฟุ้งในเทือกเขาแห่งนี้บ่งบอกว่ามีสวนยาไม่น้อยข้าว่าเราเข้าใกล้มากแล้ว ฮั่วหลิงทำการวินิจฉัยชี้ไม้ชี้มือไปทางยอดเขาละแวกนั้นพวกเขายักหน้าเหยียบบนอาวุธล้ำค่าเหาะออกจากเทือกเขามาถึงที่ราบลุ่มเมื่อเดินทางนับร้อยกว่าลี้ก็เห็นนครโบราณแห่งหนึ่งนครยานั่นเองนอกเมืองมีสวนยาหลากหลายชนิดไม่เพียงส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนแต่ยังมีไอวิเศษลอยวนเวียนมองดูไม่ธรรมดาอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังมีแมลงวิเศษเลอค่าและหายากยิ่งปรากฏให้เห็นบินไปบินมากลางสวนยาเอ๊ะนั่นเป็นผีเสื้อทองคำนกหลวนสีรุ้งอุทานกลางสวนยามีผีเสื้อสีทองตัวหนึ่งกำลังโบยบินปีกคู่นั้นเป็นสีเหลืองทองยาวสามเสียกว่าสาดแสงสว่างไสวทุกที่ที่มันบินผ่านสมุนไพรเหล่านั้นจะมีชีวิตชีวาดอกไม้ผลิบานกลิ่นหอมขจรขจายในบรรดาผีเสื้อมีสองชนิดที่มีชื่อที่สุดหนึ่งคือผีเสื้อปีศาจแยกฟ้าพลังการต่อสู้น่าสะพรึงกลัว และอีกหนึ่งชนิดคือผีเสื้อทองคำสามารถทำให้สภาพการเจริญเติบโตของยาวิเศษดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยหมอยาปรุงยาได้อีกด้วย นี่คงไม่ใช่ผีเสื้อทองคำเลือดบริสุทธิ์ แต่ก็พบเจอได้ยากนัก ฮั่วหลิงวินิจฉัย แม้จะเป็นใต้นครก็เต็มไปด้วยสวนยา มีคนสลักค่ายกลรวบรวมพลังปราณสิบทิศซึมซาบลงในดิน เพื่อหล่อเลี้ยงสมุนไพรเหล่านี้ นอกจากดินแดนต้องห้ามรกร้างเหล่านั้นแล้ว ลือกันว่าที่นี่เป็นสถานที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ที่สุด สิงโตเก้าเสียนกล่าว เห็นได้ชัดว่ามันเคยได้ยินเรื่องเล่าเหล่านั้น เทพแห่งโอสถถือกำเนิดที่นี่อีกทั้งสุดท้ายยังสิ้นชีพที่นี่ พลังปราณทั้งร่างของเขารวมถึงฤทธิ์ยา กลายเป็นฝนวิเศษโปรยปลายลงบนพระสุธาผืนนี้ เฮอเมื่อครั้งบรรพกาลอัจฉริยะพุ่งทะยานเหล่านักปราชญ์แย่งชิงความเป็นใหญ่ แม้แต่เทพแห่งโอสถก็ไวชนเห็นได้ว่ายุคนั้นรุ่งเรืองและน่ากลัวปานใด พวกเขาเข้าใกล้นครโบราณกำแพงเมืองไม่สูง และมีบางส่วนทลายแล้วแตกชำรุดอย่างยิ่ง และไร้ประตูเมืองเมื่อนานมาแล้ว เปิดอ้าอยู่เช่นนั้น แต่ภายในนครคึกคักมากไม่มีเค้าลางของความเปล่าเปลี่ยวแม้แต่นิด ตั้งแต่อดีตกาลยันวันนี้ นครยากลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว แม้กำแพงเมืองจะผุพัง แต่หาได้กระทบทุกสิ่งในเมือง ในความเป็นจริงไม่ใช่ เพราะคนที่นี่ไม่มีกำลังบูรณะซ่อมแซม เพียงแต่คิดว่าไม่มีความจำเป็น นครยาไม่ต้องมีกำแพงมาป้องกันกำแพงเก่า เพียงจารึกร่องรอยในวันวานเท่านั้น เมื่อก้าวเข้าเมืองและมีกลิ่นสมุนไพรหอมกรุ่นโชยแตะจมูก มีไอของยาวิเศษทำให้พวกเขารู้สึกสบายเนื้อตัว โหนี่เป็นต้นไม้ยาวิเศษหรืออีกาไฟตะลึงงัน ข้างถนนหลักของนครมีต้นไม้เก่าแก่ หลายคนโอบต้นหนึ่ง มีความโบราณผ่านโลกมาโชกโชน ใบไม้เขียวรกครึ้มกระจายแสงสีเขียว นอกจากนี้ยังมีดอกไม้ขนาดใหญ่หลายดอก ส่องแสง แวววาว กระจายกลิ่นหอม อีกาไฟเคยได้ยินเรื่องเล่าว่านครยามีสมุนไพรโบราณบางส่วนเกิดการเปลี่ยนแปลง มีต้นหญ้าวิเศษเติบโตเป็นต้นไม้ มีอายุยืนยาว หญ้าวิเศษต้นนี้อายุห้าร้อยกว่าปีแล้ว สุดท้ายไม่กลายเป็นยาครอบจักรวาล กลับค่อยๆมีปัญญากลายเป็นต้นไม้สมุนไพร สมุนไพรเก่าแก่ที่มีอายุยืนยาวมีไม่น้อยเลย และยังมียาโบราณอายุนับหมื่นปี แต่เติบโตเป็นต้นไม้หลุดพ้นอดีตนั้นมีให้เห็นน้อย ตำนานกล่าวว่าหญ้าวิเศษถูกสายฟ้าฟาดได้รับการอาบชำระจากสายฟ้าอย่างไม่คาดฝัน เกิดการเปลี่ยนแปลงประหลาดขึ้นจึงกลายเป็นสภาพนี้ สือห้าวย่อมรู้ว่าของเหลวสายฟ้าล้ำค่าปานใด เมื่อครั้งอยู่ในศาลาปิดฟ้าผู้อาวุโสมู่เหยียนถ่ายทอดวิชาสายฟ้าให้แก่เขา เพื่อให้สมปรารถนาจึงพาเขาเข้าสู่ชั้นเมฆในวันที่ฝนตกเพื่อสกัดของเหลวสายฟ้าอันตรายอย่างยิ่ง ได้มันมายากเหลือเกิน ก่อนหน้านั้นผู้อาวุโสมู่เหยียนสกัดได้เพียงหนึ่งหยดเท่านั้น ยาวิเศษต้นนี้ได้การอาบชำระจากของเหลวสายฟ้านั่นถือเป็นพลังยิ่งใหญ่คับฟ้าแล้ว มันไม่ใช่ยาครอบจักรวาลแต่สรรพคุณไม่ด้อยกว่ายาครอบจักรวาลเลย สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือมันมีพลังการต่อสู้มหาศาลฮั่วหลิงกล่าวพวกเขาย่อมตะลึงพรึงเพริดเมื่อทราบที่มาของต้นไม้ต้นนี้แล้วต่างพากันล้อมมุงดูมัน แม้หวินซีจะมาจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลพบหายาวิเศษมามากมายนับไม่ถ้วน แต่ก็มีสีหน้าตกใจมองประเมินต้นไม้ต้นนี้ กิ่งก้านใบรกครึ้มอุดมสมบูรณ์สูงนับร้อยหมี่บนลำต้นมีเปลือกไม้แตกระแหงดุจดั่งเกล็ดมังกร แสงสีเขียวของใบไม้สาดทอลงมาเป็นสายสาย พวกเขาได้กลิ่นหอมหวนแทบจะไร้สติยืนอยู่ตรงนี้อย่างเหม่อลอย นอกเหนือจากนี้ยังมีรากอากาศพร่างพรายย้อยลงมาจากต้นไม้วิเศษต้นนี้ เมื่อสัมผัสร่างกายของพวกเขาก็ส่องแสงสว่างไสว สือห้าวสะดุ้งหยงได้สติแล้วแต่ไม่รู้สึกถึงจิตสังหารจึงไม่ต่อต้านแต่อย่างใดเพียงชั่วครู่สิงโตเก้าเสียนและพวกอีกาไฟก็ได้สติพากันอุทานไม่หยุด พลังการต่อสู้ของต้นไม้เก่าแก่ต้นนี้ต้องไม่ต่ำเป็นแน่ฮั่วหลิงอธิบายว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าสู่นครยาจะถูกต้นไม้ต้นนี้ตรวจสอบมันสามารถสืบเสาะเจอคนที่คิดร้ายต่อที่นี่ได้ สิงโตเก้าเสียนยักหน้าแล้วพูดว่าข้าเคยได้ยินเช่นกัน นอกจากนี้ยังได้ยินว่าดอกไม้ของต้นไม้วิเศษต้นนี้เป็นวัตถุล้ำค่าที่ใกล้เคียงยาครอบจักรวาลพวกเจ้ารู้ไม่น้อยเลยมีคนพูดด้วยรอยยิ้มอยู่ข้างๆตอนนี้เข้าเมืองแล้วผู้คนขวักไขว่เต็มถนน น่าเสียดายแต่ละปีมันจะออกดอกไม่กี่ดอกเท่านั้นและจะประมูลขายในราคาสูงลิ่วทุกคราคนทั่วไปจ่ายไม่ไหวหรอกอีกคนถอนหายใจ บนต้นไม้มีดอกไม้ไม่กี่ดอกตามที่กล่าวจริงๆสีสันแตกต่างกันกระจายแสงพราวพรายระยิบระยับ หลังจากเข้าเมืองแล้วพวกสื่อห้าวรู้สึกว่าสายตาไม่พอใช้พรั่งพร้อมด้วยสมุนไพรหลากชนิดกลิ่นของยาแต่ละชนิดคล้ายๆกันชำระล้างโรคร้ายในกายคนได้ นครยาช่างดีเสียจริงผู้คนเอ่ยจากใจ ขายหญ้าวิเศษนำศาสตราวุธนักปราชญ์มาแลกก็พอแล้ว มีคนตั้งแผงลอยตะโกนขายอยู่ไม่ไกล ทำให้นกแดงยักษ์ตะลึงงานหญ้าวิเศษจริงหรือ มาถึงที่นี่ต้องมีสายตาเฉียบแหลมตั้งใจแยกแยะให้ดี มีคนเตือน พวกเขาเข้าใจทันที แม้จะเป็นนครยาแต่ก็มีพืชพันธุ์ที่ไม่ดีสมชื่อนานาชนิดถูกนำมาขาย แน่นอนว่าย่อมมียาวิเศษโดดเด่น มีเอกลักษณ์ปรากฏให้เห็น ผีเสื้อทองคำล้ำค่าหายากมีเพียงคู่เดียว หากต้องการก็รีบเสนอราคาให้ไว อีกฝั่งหนึ่งชายชราคนหนึ่งอุ้มไหหยกตะโกนขายอยู่ทางนั้น พวกสือห้าวรุดเข้าไปดูเห็นเพียงหนอนสองตัวในไหหยกทำให้พวกเขาหมดคำพูดไปชั่วขณะ เจ้าหนุ่มไม่เคยได้ยินดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ หรือนี่เป็นสภาพวัยเยาว์ของผีเสื้อยังไม่ได้แปรสภาพแน่ ชายชรายิ้มกริ่ม เจ้าหลอกใครแค่หนอนสองตัวยังกล้ามาต้มตุ๋น นกแดงยักษ์ไม่พอใจ ชายชราสงบนิ่งพูดอย่างไม่สะทกสะท้านว่า ข้าไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้า หากยังสามารถพบเจอผีเสื้อทองคำขนาดแท้ตัวหนึ่งในโลกล่าได้ มันต้องอยู่ในนครยาเป็นแน่ ไม่แน่ว่าอาจเป็นหนอนที่หลับไหลมายาวนานตัวหนึ่งก็เป็นได้ พวกเขาไม่หยุดยั้งมุ่งหน้าเดินต่อไปไม่นานก็ทอดมองไปยังเถาวัลย์สมุนไพรประหลาดอย่างตะลึงงัน ที่นี่มีสวนยาผืนหนึ่งคนมากมายเรียงแถวรอสกัดยาอย่างเป็นระเบียบ สิ่งที่น่าตกใจคือ ผู้ปรุงยาเป็นเถาวัลย์แก่ต้นหนึ่ง นี่มันอะไรกัน สือห้าวและพวกตะลึงลาน บนเถาวัลย์แก่มีดอกไม้หนึ่งดอก รูปร่างคล้ายหม้อต้มยาส่องแสง สีทองแดงพร่างพราย ทั้งยังมีเปลวไฟลอยออกมาเมื่อผู้ที่เข้าแถวโยนสมุนไพรลงไป หม้อดอกไม้จะเริ่มสกัดยาน่าตกใจเป็นล้นพ้น หญิงชราผู้หนึ่งอธิบายว่านี่เป็นเถาวัลย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนครยา ดอกไม้ของมันประดุจหม้อต้มยา และมันเคยดูดซึมไฟวิเศษที่ทะยานลงมาจากฟ้า ทำให้มันแปรสภาพสุดท้ายมีสิทธิปัญญาช่วยคนสกัดยาได้ มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ พวกเขาตกใจอย่างมาก ยิ่งรู้สึกว่านครยาลึกลับมากขึ้น อยากหยุดพักสักระยะ เพื่อทำให้กระจ่างใจ พวกเจ้ามาได้พอดิบพอดีอีกสักระยะที่นี่อาจมีสมุนไพรศักดิ์สูงยิ่งปรากฏให้เห็น โอกาสยิ่งใหญ่เช่นนั้นควรค่าแก่การเชยชม